มันหวานนะครับนะฮะ ครับนี่คือสาวสวยที่มาจากเขาค้อนะฮะมาครับกับหนุ่มหล่อที่มาจากไหนก็ไม่รู้ช่างเขาเถอะนะเพราะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่แจ็คเลยครับ อันนี้คือน้องไฮ เขาค้อเลยเพชรบูรณ์เลยนะครับมาหาพี่แจ็คครับมารับคอลลาเจนด้วยนะครับ
เขาค้อค่ะ ใช่
แล้วก็เอาลักยิ้มสวยๆมาฝากพี่แจ็คด้วยครับนะฮะเธอสวยมากนะฮะลักยิ้มเธอสวยที่สุดในโลกเลยนะครับ ตั้งแต่เห็นมาเนี่ยขอการันตีได้เลยว่าไม่ต่ำกว่า 5 ปีที่จะอยู่บนใบหน้าของเธอนะครับ ชอบไหม ชอบนะฮะ อันนี้คือคอลลาเจนครับพี่น้องนะฮะพี่ทำโฆษณาเกี่ยวกับการผิวขาว ผิวใสนะฮะลดสิวฝ้านะฮะถ้ากินภายในซองเดียวไม่เห็นผลยินดีคืนเงินครับนะฮะกับพี่ JACK DORSON คนนี้นะครับคืนเลย ถ้าอยากกินเล่นก็คือกินเช้า 2 เย็น 2 กินขนาดท้องว่าง กินควบคู่กับวิตามินซีนะครับเดี๋ยวน้องไฮอยากจะตัวแทนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวค่อยมาถามพี่ว่าเป็นตัวแทนทำยังไงนะครับ แต่ประกันได้เลยตัวนี้กินดีจริงนะฮะพี่แจ็คก็ขาวมาดูดิมาเทียบกันดิอ๋อนะฮะเดี๋ยวเธอจะออร่าแข่งพี่แจ็คให้ได้นะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับพี่แจ็คกินแค่ครึ่งซองเองนะฮะนี่ครึ่งซองครับพี่แจ็คยังออร่าขนาดนี้เลยครับนะฮะเป็นยังไงบ้างครับน้องไฮดูกระจกครับดูกระจกก่อนนะฮะดูกระจกก่อนนะครับน้องไฮชอบไหมครับนะฮะชอบไหมฮะ ชอบนะฮะสิ่งที่เราทำกับพี่ไปครับ มันจะอยู่ได้อีกนานแสนนานครับนะฮะพี่ชอบลักยิ้มเธอมากเลยนะครับนะแต่หน้าตาเธอนี่นะมันใหญ่ดีเหลือเกินนะครับจมูกโคตรใหญ่เลยนะ เขาค้อนมาขามหวานไหม
ใหญ่ทั้งตัว หวานค่ะ
หวานเนี่ยฮะไม่เห็นเอามาฝากพี่บ้างเลย
หวานด้วยเปรี้ยวด้วย
วันหลังมาหาพี่นะฮะ มะขามหวานมาด้วยนะสักสองฝักก็ได้นะเมียฝักหนึ่งผัวฝักหนึ่งนะฮะหรือว่าจะลูกฝักโอเคครับขอบคุณมากฮะสำหรับคอลลาเจนนะฮะที่เธออุดหนุนพี่วันนี้2 ซองนะโอเคครับนะขอบคุณมากแล้วก็รักยิ้มสวยๆ5 ปี 5 ปีนะฮะ5 ปีค่อยมาทำกับพี่แจ็คใหม่นะฮะตอนนั้นอาจจะอยู่ถึงหรือเปล่ารู้นะอ้าวขอบคุณมากครับสวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับโอเคครับมาดูคนนี้ครับนะเขาบอกเขาเสียงเขาแหลมเล็กมากครับพี่ก็แปลกใจนะครับมากับอันนี้เพื่อนเขาใช่ไหมนะฮะมากับเพื่อนสาวอีกคนหนึ่งครับเดี๋ยวเราถ่ายทำเธอด้วยนะครับอันนี้ชื่อว่าน้องอะไรฮะ
เฟรมครับ
น้องเฟรมนะฮะที่แปลว่ากรอบรูปนะครับนะฮะดูครับนะฮะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับนะฮะเราเห็นหน้าตานะครับว่าเธอหน้าเขานี่ผุพังมากครับนะฮะ อย่างนี้ต้องกินคอลลาเจน CL คอลลาเจนนะฮะช่วยลดสิวครับนะฮะลดสิวลดฝ้านะฮะกระนะครับซองเดียวเห็นผลถ้ากินดีเราก็กินอย่างต่อเนื่องนะเฟรมนะวันนี้น้องเฟรมบอกว่าขอซองหนึ่งลองก่อนซองหนึ่งใช่ไหม จับเลยครับนะฮะครับนะฮะครับนี่คือ CL คอลลาเจนนะฮะครับนะฮะที่เราทำการขายอยู่ตอนนี้คือเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นถูกต้องมีอย.ด้วยนะน้องเฟรนนะสิ่งสำคัญคือกินแล้วไม่สะสมและจับอันนี้ไม่ใช่ยานะ เป็นอาหารเสริมทำจากปลาทะเลน้ำลึกตัวเล็กๆแต่มีเป็นพรีเมียมคอลลาเจนนะครับ นะฮะกินแล้วรับรองว่าสิวของเธอจะหายครับ อันนี้จะบอกว่าเป็นชายก็ได้เป็นหญิงก็ได้ในร่างเดียวกันเขาบอกเป่ายิงชุบชนะเอาเลยนะฮะใช่ไหมเฟรมใช่ไหมตอนนี้เรียนรู้ทำงานครับ โอเคดีมากน้องขยันอย่างนี้นะฮะขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้ววันนี้มาทำอะไรกับพี่แจ็คครับนอกจากซื้อคอลลาเจนแล้ว
อ๋อมา เจาะหูเนี่ยครับ
เจาะหูด้วยนะฮะครับมาจากเขตไหนครับ
บางแคครับ
บางแคนะครับมากับเพื่อนสาวชื่ออะไร ชื่อน้องอะไรฮะ ชื่อน้องตอง ใช่ไหมฮะ น้องต๋องอ๋อน้องต๋องนะฮะมีแฟนหรือยังฮะสวยขนาดนี้ มีแฟนหรือยัง ไม่มีนะฮะครับนะเอาเดี๋ยวหาให้ครับนะฮะโอเคแหมนะไม่อยากจะพูดถึงความสวยเลยนะมาถึงหน้าตาที่ว่าผุพังกันนะฮะเดี๋ยวกินสักเดือนหนึ่งเราจะขาวออร่าเหมือนพี่แจ็คนะฮะพี่แจ็คขาวไหมครับ พี่แจ็คกินไปแล้วซองหนึ่งนะฮะขาวขนาดนี้ครับนะฮะเปรียบเทียบเลยเปรียบเทียบเลยกล้องนะฮะนี่พี่แจ็คกินนะครับไม่ใช่ไม่กินนะครับออร่าเลยเอ้าตามเข้ามาครับเอาเดี๋ยวค่อยกลับบ้านเจาะครับนะฮะ ครับเอานะครับ เขาเป็นคนหูเล็กครับนะฮะก็เลยต้องใช้ตัวที่เล็กที่สุดละตอนนี้นะครับแต่เป็นตัวใหญ่ที่สุดในบรรดาการเจาะนะครับนะฮะครับ ตัวขนาดใหญ่บึ้มเลยครับนะฮะครับนะฮะ อ้าวผ่อนคลายครับน้องเฟรมนะฮะครับ เอาแบบไม่เจ็บนะครับนะฮะ โอเคเยี่ยมเลยครับนะฮะ มาดูว่าหนุ่มน้อยคนนี้ครับจะเจ็บไหมครับกับพี่ JACK DORSON นะเข็มขนาดเท่ากับเข็มฉีดควายครับนะฮะ อย่างหล่อเลยครับงานนี้ครับนะฮะ โอเคครับ หล่อครับนะฮะเอานะฮะกดแน่นๆหน่อยเดี๋ยวหลุดนะฮะ อยู่แถวไหนนะ
อยู่บางแคครับ
อยู่บางแคอ๋อนะฮะครับนี่ครั้งแรกใช่ป่ะที่เจอพี่แจ็คเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็ครั้งแรกที่รู้จักพี่แจ็คเนาะ
เพิ่งรู้ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
โอเคครับดีมากดีมากครับไม่ต้องรู้จักพี่เยอะเดี๋ยวจะรู้ว่าพี่เป็นใครมาจากไหนครับนะฮะโอเคครับนะฮะขอบคุณที่อุดหนุน CL นะครับขอให้กินต่อเนื่องแล้วก็เดี๋ยวเอาไลน์พี่ไปด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการทบทวนทางไลน์แล้วก็มีการ คุยทางไลน์ว่าเราต้องสั่งเพิ่มหรือว่าดียังไงหน้าตาเราถ่ายรูปมาให้พี่ดูนะครับนะพี่อยากเห็นว่ากิน CL แล้วหน้าเราจะดีขึ้นไหมนะครับวันนี้เจาะหูเป็นยังไงบ้างอ่ะให้ดูก่อนเจาะหูครับนะฮะ ครับโอเคหล่อเลยนะฮะนะหล่อตรงเป๊ะนะครับเจ็บมากไหมครับน้อง
ก็ไม่ค่อยเจ็บครับ
ไม่ค่อยเจ็บขอบพระคุณมากครับนะฮะอย่าลืมว่ากิน CL แล้วขาวจริงนะครับนะอย่าสั่นสินะฮะทำไมสั่นจังเลยครับนะโอเคอ่ะขอบคุณมากบ๊ายบายครับบ๊ายบายฮะอ่ะยิ้มโอเคไป ถ้าใช้สครับจ้าอะนะฮะไม่คันหูหรอกนะฮะแต่หายคันหำครับนะฮะเพราะว่าสครับจ้าเขาดีตรงที่ว่าหนึ่งขัดแล้วไข่หอม เอาจริงฮะแคมเคิมเนี่ยฮะดีหมดเลยนะครับบริเวณตัวเนี่ยผิวพรรณขาวมากนะครับเอานะฮะมาดึงสาวน้อยคนนี้ครับกำลังเล่นโทรศัพท์เราจะยึดโทรศัพท์เขาทันทีในขณะที่กำลังตอบแชทนะฮะเราจะปิดเลยครับนะฮะเพราะว่าเราจะถ่ายทำแล้วนะครับนะฮะชื่อว่าน้องบีมนะครับกล้องนี้ไม่ใกล้นะฮะกำลังหน้าสวยเลยเรียนมไหนเนี่ย
ชื่อบีมค่ะ เรียนอยู่ปวชปีหนึ่ง เนี่ย
ปวชปี 1นะครับนะฮะ
เมื่อกี้ 990เมื่อกี้990
ตรงไหน
ก็หนึ่งหนึ่ง 200
อ้าว นะฮะ นี้มีโปรแกรมกับพี่แจ็คนะฮะซึ่งเดินทางใจไกลมากเลยนะฮะมาจากจังหวัด
สกลนคร
สกลนครเลยครับพี่น้องนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นแฟนคลับของพี่แจ็คนี่แหละน่ารักมากๆครับปีหนึ่งแล้วใช่ไหม
นานแล้วนะจำไม่ได้
ฮะ อะไรนะปีหนึ่ง
จำไม่ได้
ปีหนึ่งหมายถึงว่าเรียนปีหนึ่งจำตัวเองไม่ได้ว่าเรียนปีไหนละฮะ
เรียนปีหนึ่ง
เหรอที่ไหน
อยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยี
โอเคครับนะฮะก็คือวันนี้เราจะมาเจาะสะดือนะฮะหนึ่งที่แล้วแล้วก็เจาะตรงติ่งนี้ด้วยครับนะฮะแล้วก็มีเจาะหูบนอีกด้วยนะครับรวมแล้วก็ราคาไม่เท่าไหร่บอกว่าอย่างเงี้ยจ่ายได้สบายมากเพราะถูกมากใช่ไหม อ้าวตามเธอมาครับนะมากับใครนะ
มากับพี่
คนไหนพี่ คนนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อคนนี้อ๋อไปชี้โน่นนะฮะคนนี้ครับชื่อน้องอะไรเอ่ย น้องอ้อนนะฮะโอเคครับนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่านะฮะสาวน้อยคนนี้เขาจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับกับการเจาะเยอะขนาดนี้ครับแล้วตามเข้ามาครับนะครับ นั่ง ขาออกจากกันที่ขาเอาขานั่งธรรมดาอย่างเงี้ย
เอากระเป๋า
อ่ะนี่ ภาพเดี๋ยวภาพปิดครับเพราะพี่ต้องเข้าด้านในครับนะฮะเอา ปิดตรงหอยไปนะครับ ครับผ่อนคลายนะครับ ตัวนี้ก็จะเจ็บอยู่กว่ารูข้างล่างเมื่อกี้นะครับ
ครับ
แต่ทุกจุดถ้าเราผ่อนคลายเยอะมันก็จะไม่เจ็บมากครับ เจ็บอยู่กับเราแป๊บเดียวครับ แต่ว่าสวยอยู่นาน ไม่ต้องเกรงนะครับ ตัวนี้สำคัญที่สุดก็คือเวลาเรารักษานะฮะ มันรักษาค่อนข้างที่จะ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับ แต่ที่สำคัญคือมันชอบผมเรามันมีน้ำหนักฮะ อาจจะมีการเกี่ยวผมเกี่ยวอะไรก็ได้นะ เราต้องระวังเรื่องการเกี่ยวของผมด้วยครับ ถ้าเกี่ยวบ่อยๆชนบ่อยๆกระแทกบ่อยๆครับมันก็จะอักเสบนะมันจะไม่หายเลยนะครับฉะนั้นหลีกเลี่ยงการเกี่ยวการชนการกระแทกให้เยอะที่สุดครับเพราะว่าผู้หญิงเขาผมยาวนะครับนะ ไหวไหม ไหวนะครับนะฮะนะพี่ให้ดูกระจิบกระจกมาดูครับกลัวเลือดไหม กลัวเลือดอีกกลัวเลือดเลือดจะกลัวครับเพราะเลือดทำอะไรเราไม่ได้นะครับนะไม่ต้องกลัวเลือดเลยครับโอเคนะฮะอันนี้คือเสร็จแล้วดามหูนะครับนะฮะเอากระจกวางไว้ครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่ล้างหูทีหนึ่งนะครับเอาตามเธอมาครับนะฮะน้องบีม นะครับเอามาดูกันครับน้องบีมครับนะ สาวน้อยสกล ผ่านไปแล้วครับ2รูครับนะฮะ ล้วนแล้วแต่บอกว่าไหวไหวนะฮะครับนะฮะมาดูไหวจริงไหม ผ่อนคลายนะครับน้องบีมนะฮะไม่เจ็บครับนะฮะ เอากำลังใจช่วยกำลังทางบ้านนะฮะ มีแฟนหรือยังเนี่ย มีแล้วเหรอเอาบอกทั้งแฟนทั้งบ้านด้วยนะครับนะเอากำลังใจช่วยน้องบีมด้วยครับวันนี้มาเจาะถึงกรุงเทพเลยนะครับนะผ่อนคลายครับต่างนะครับอันนี้มันจะไม่ขาดหรอกนะครับถ้าขาดก็คือเราต้องไป แช่น้ำอย่างนานอ่ะเพราะว่าถ้าแผลมันโดนน้ำมันนานมันจะเปื่อยนะครับนะฮะเอาคราวนี้ก็อย่าโดนน้ำอย่าชนอย่ากระแทกอย่าเกี่ยวนะครับกินได้ทุกอย่างหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะครับมีเพศสัมพันธ์ในตามปกติเนาะนะฮะเอาโอเคเรียบร้อยเอาเดี๋ยวใส่กางเกงก่อนใส่เข้าไปนะครับ มาเดี๋ยวพี่ปิดให้ก่อนเผื่อว่ามันจะมีเลือดไหล สรุปแล้วเป็นยังไงบ้างไหวไหมทั้ง3รูเธอเนี่ย1 2 3นี่รูนะฮะสะดือเจ็บมากไหม ชิวๆนะฮะแต่มีดามหูรู้สึกจะติดนิดนึงนะฮะเจ็บเนาะนะฮะโอเคไม่ว่ากันเพราะดามหูมันเจ็บอยู่แล้วนะครับเอ้านะฮะบอกกับกล้องเลยว่าวันนี้ไหว นะฮะบอกแฟนที่บ้านว่าไงวันนี้สบายมาก ใช่ไหม โอเคเอาบ๊ายบายครับ สวัสดีครับนะฮะหนุ่มน้อยหน้ามนนะฮะคนคุยไม่ค่อยใหญ่
รู้ได้ไงอ่ะ
<laughs> ก็ดูดิฮะมีตะไคร่น่ารักอีกนะชื่อว่าน้อง
โบ๊ทครับ
โพส
โบ๊ท
น้องโบ๊ทนะฮะ ที่แปลว่าเหลือป่ะตัวนี้
ใช่ใช่
โอเคครับหูเขาครับพี่น้องนะครับมีแค่15หรือว่า14นั่นเองนะฮะที่ใส่มาคือ14นะวันนี้เราจะมากระโดดถึง18เลยนะครับนะเดินทางมาจากไหนนะ
ลาดพร้าวลาดพร้าว
แล้วก็ไม่รู้จักพี่ด้วย
ใช่
โอเคไม่เป็นไรไม่รู้จักไม่เป็นไรนะฮะมาจากลาดพร้าวตอนนี้รู้จักแล้วเพราะเราจะยัดเยียดความเจ็บปวดให้
เราจะรู้จักกันนะ เอ้ย
เอ้ยจริง เรื่องจริงนะฮะก็แหมมา14มา18ใหญ่ขนาดนี้พร้อมนะ
พี่พร้อมไหม
พร้อมไปสิ
โอ้พร้อมพร้อม
โอเคเอามานะฮะโอ้มีลักยิ้มด้วยนี่นะโอเควันท้ายเอ้าเราจะยัดเยียดความเจ็บปวดให้ครับนะท่านผู้ชมนะฮะครับ เราเห็นอยู่นะฮะว่าพี่ทำอะไรอยู่บนหูเรานะครับนะฮะ ถ้าขาดแล้วก็ไปเย็บเลยนะครับนะ เนี่ยเห็นฝ่ามือไหม
เอ้ยใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นนะ ครับนะฮะนี่คือน้องโบ๊ทครับนะฮะอย่าเกรงนะครับเพราะว่ามันของจริงครับนะฮะของจริงที่เราทำกันนะครับนะฮะ โอเคครับหนึ่งข้างเรียบร้อย
เดิมเลยอ่ะ เป็นไงน้อง
สบายมาก
เหมือนเดิมเลยเหมือนขยาย 2 มิลเลย
เอ เหมือนเดิมเลยครับนะครับ มันสะใจดีครับนะเอ้านะฮะแต่หูเราใหญ่อ่ะพี่ว่าเราไม่น่าใส่ตัวพวกตาไก่หรืออะไรนะ ควรจะใส่ปากแต่
อ๋อ ผมใส่ไว้เผื่อขยายเพิ่มไงพี่
เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่ามันอย่างนี้ฮะ เราไอ้นี่ดิเราไอ้มาดูดิอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะมันไม่โผล่อ่ะเข้าใจไหม
อ๋อ
เอานะฮะจับดกนะ เนี่ยมันไม่โผล่แค่เนี้ยแต่ถ้าเป็นปากแต่เกลียวมันจะอยู่ด้านในอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้มันจะยัดยากหน่อยพี่ต้องดันแล้วมันจะหนีบหูเราหลายวันเลย
อืมแล้วผมเปลี่ยนปากแต่ไม่ทันแล้วดิ
เปลี่ยนมันเปลี่ยนฐานมันจะเสียเงินเยอะเพราะปากแต่แพง
ใช่ดิใช่ใช่ไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้ว
เงินมีหรือเปล่าล่ะ
มีผมมีอยู่
นะฮะมีเดี๋ยวพี่ใช้แรงยัดนิดหนึ่งนะ
แต่แบบนี้ก่อนก็ได้ ครับครับครับ ผมก็ต้องใช้แรงยัดประจำอยู่แล้ว
โอ้โหมันหนามากอ่ะเขาที่จริงเราเปลี่ยนปากแต่แต่ว่านะเสียเงินแต่ว่าสบายใจกว่านี้ใช่ไหม
อ่าได้ได้พี่ได้
นะเสียเงินเพิ่มนะครับนะครับเป็นการขยายอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อกี้มันหมุนไม่ได้ครับเราก็เลยต้องใส่ปากแต่ให้น้องเขานะครับนะฮะ นี่ฮะเพราะเป็นคนที่หูหนามากนะครับนะฮะ หูหนาฮะหำเล็กควยก็เล็กนะครับ
คนเราไม่ใหญ่แต่ไข่ผมน่ารักครับพี่
ไม่ลดครับ มีแต่บ้านกับที่ดินไม่มีรถ เราเลือกเอา เราชื่ออะไรนะ ตินไปหยิบไฟฉายให้พี่หน่อยนะนั่นน่ะกระดาษเอามา
ได้
ส่องข้างหลังหน่อยเพราะว่ามันมองไม่เห็น
ครับผม แหมอยากออกกล้องก็บอกเถอะ
นะครับนะฮะอยากออกกล้องเนี่ยดูได้ตินมันปัญหามันเยอะมากเลยหูเขาหนา ใช่ฮะมันต้องล้างมาแล้วก็มาไล่เอาดีๆแล้วก็เนี่ยเขาเล่นโทรศัพท์สบายมากเลย
โอ้จาก 14ข้ามมา18
แต่เขาก็มีความอดทนสูงมากพี่ว่าเขาเจ๋งจริง
เบิ่มมันสุดยอดว่ะเบิ่ม ดื่มด่ำความเจ็บปวด ที่งดงาม มันยากว่ะฮะ
ยากไงพี่มัน14ข้างมา
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ยากนะหูมันหนาจัด มันไม่โผล่เลยกระดาษคิ้วตัวนี้ยังไม่โผล่เลย นะครับนะ ขอกระดาษเอาดับกล้องก่อน ได้ครับเดี๋ยวสักครู่ ครับก็ถือว่าเป็นคนสุดยอดเหมือนกันเพราะว่าพี่แจ็คต้องล้างอย่างมากเลยเพราะว่าหูน้องเขาหนามากครับนะฮะ อย่างนี้ต้องเลาะออกไปสักครึ่งหนึ่งนะจะใส่สวยมากครับนะฮะ
ล้อออก
เลาะออกไปครึ่งหนึ่งจริงๆนะฮะ เอาหยิบกระจกมาดูครับนะฮะ น้องโบ๊ทครับนะฮะครับ ตัวไหนครับนะฮะตัวไหนเอ่ย โอ้โหหนาจริง โอ้ยกลัวเขาเจ็บด้วยแหละ
นะ
หนามากหนามากยอมรับเลย
เอ้ยแต่มันเหมือนตอนยัด2 มิลเลยยัด3 มิลเลย
ใช่เหรอ
ล่ะมันโคตรเจ๋งเลยว่ะนะฮะเอา
เพราะผมขยายเดียวขยายทีละสองไงพี่
จริงถือวัดใจมากพี่ยัดทีละสองทีละสองกายัดข้าม
ครับนะฮะเอามานะครับสุดยอดเลยครับนะ
ไม่ไหว
ขออีกข้างหนึ่งครับสำหรับน้องโบ๊ทครับนะก็ยอมใจเขาจริงๆนะฮะท่านผู้ชม โคตรเจ๋งเลยทำอะไร จอดจึกเลยเหรอ เราจอดจึกจอดจึกเข้า จอดจึกก็จอดจึกวะนะฮะเอาโบ๊ทผ่อนคลายน้องนะฮะครับ
โอเคเราสบายพี่เลย
คุ้น เคยกันแล้ว
เราก็สู้กันอีกยกนึง
ครับนะฮะ
ได้ไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันจะเจ็บแล้ว
นะฮะสุดยอดครับนะฮะ
ข้างนี้ไม่เจ็บ
ทั้งเหนียวทั้งหนาครับนะฮะแค่นั้นเอง
เบิ่มแม่งแน่นอน ดีที่มันที่เจ็บแขนเลย
ครับอันนี้เราจะล็อกไว้เลยนะ ล็อกไว้เลยครับนะฮะขอล็อกแบบ
อันนี้พี่ใส่คิวเข้าไปหรอ
ใส่แล้วครับเสร็จแล้วครับนะฮะแต่ว่าล็อกไม่ให้มันถอยไปเพราะว่าหูเรามันจะชอบถอย นะฮะ
ทำอยู่ สครับผิว ที่จะขอแนะนำ
ครับ ก็เป็นการทำงานที่ยากครับนะฮะเพราะว่าหูเขาหนามากต้องใช้แรงเยอะมากแต่ ยอมใจน้องโบ๊ทครับในที่นี้นะฮะยอมใจมากเลยนะครับบอกว่าสบายมากนะครับ เอาละเราจะหมุนให้แน่นหนาเลยครับนะฮะโอเค
ไม่ข้างนี้มันเร็วยังไง
เร็วครับเพราะว่ามันหูข้างนี้บางกว่านิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เนาะมันโผล่มาพอดีแล้วก็ล็อกไว้อยู่ฮะอันนั้นล็อกไม่อยู่เลย
อ่า ไม่เป็นจากข้างที่ยัดมาแล้วมันก็เลยเกิดการบวมด้วย
น่าจะมีส่วนนะครับเอาครับนะฮะให้น้องโบ๊ทดูหูตัวเองได้เลยครับนะฮะว่าหล่อเหลาแค่ไหนนะครับนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยครับนะฮะครับเอ้าน้องโบ๊ทครับนะฮะเราอยากจะถามไถ่เหลือเกินว่าขยายหูกันขนาดนี้ครับนะฮะ บอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหน
ผมไม่ค่อยเจ็บเลยครับ
โอ้โหนะฮะน้องๆอย่าไปเลียนแบบเขานะครับเขาเป็นจอมอึดนะฮะเสพติดความเจ็บปวด
<laughs> อันนี้ผม ไม่ได้เฟกนะผมรู้สึกเจ๊ง
เรื่องจริงนะฮะเรื่องจริงนะฮะโอเคขอบคุณมากครับนะฮะบ๊ายบายครับนะฮะครับ
นะครับพี่เจอกันพี่
โอเคฮะ